สวัสดีครับจ่าท็อปครับในช่วงเวลานี้ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่ากระแสยักษ์หรือว่ากระแสท้าวเวสสุวรรณต้องบอกว่ามาแรงมากๆนะครับได้รับความนิยมผู้ที่ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหน้าใหม่เข้ามาเยอะมากๆวันนี้จ่าจะพามาดูวัตถุมงคล เป็น เหรียญหล่อพุทธศิลป์ทรงจำปีรุ่นแรกของทางวัดจุฬามณีนะครับต้องบอกว่าเหรียญรุ่นเนี้ยมีความพิเศษมากๆนะครับจากงานที่เห็นนะจริงๆจ่าเคยทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ไปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าจะเป็นแยกแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเหรียญทั้งหมดที่จ่ามีนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงห้าจุดเด่น แล้วก็สิ่งที่จ่าชอบของเหรียญพุทธศิลป์รุ่นนี้นะครับ จุดเด่นข้อที่หนึ่งยักษ์วัดจุฬามณีไม่เป็นสองรองใคร ต้องบอกว่าสถานที่ยอดนิยม ที่คนไปกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ หรือแม้กระทั่งสินแสหมอดู เวลาที่จะแนะนำใครให้ไป กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณของคนที่ดวงตกนะต้องการเสริมดวงอยากไปขอพรกราบไหว้ องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณส่วนใหญ่เขาจะแนะนำไปที่วัดจุฬามณีนะครับ วัดจุฬามณีนั้นตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนั่นก็คือตลาดน้ำอัมพวานะครับถ้าเพื่อนๆได้ไปเที่ยวนะก็ตอนช่วงเย็นไปนอนเดินเล่น สักหนึ่งคืนนะครับเดินเล่นตลาดน้ำนะครับตื่นเช้ามา ก็ไปไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดนะ ที่วัดจุฬามณีเนี่ยชื่อเสียงของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต้องบอกว่าโด่งดังมากๆนะครับนะจากประสบการณ์คนที่ไปกราบไหว้นะครับนะปัจจุบันถ้าเพื่อนๆเห็นทางสื่อ โซเชียลนะครับก็จะเห็นรายการดังๆนะครับหลายรายการนะไปทำเกี่ยวกับเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพุทธศิลป์พิมพ์ใหญ่นะครับ ที่จะมีนะ สวยงามเลยนะครับ พิมพ์ขนาดสี่เซนติเมตรนะ จุดเด่นข้อที่สอง เป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์รุ่นแรก เหรียญรุ่นนี้เป็นการพิมพ์แบบหล่อโลหะนะครับเป็นงานหล่อฉีดเป็นงานหล่อสมัยใหม่นะ แกะเปิดกล่องขึ้นมานะครับจะเห็นตัวตัวเหรียญนะ เหรียญนี้เป็นเนื้อนวโลหะแก่ทองคำองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เป็นงานหล่อทำออกมาสามชิ้นแล้วก็นำชิ้นส่วนมาประกบกันออกมาเป็นหนึ่งเหรียญนะครับ นะก็จะมี ตัวฐานเหรียญนะครับนะฐานเหรียญด้านหลังหนึ่งชิ้นตัวองค์ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งชิ้นแล้วก็ตัวฐานด้านล่างนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะ เหรียญทำออกมาได้สวยงามไร้ที่ติมากๆนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยลอยเด่นออกมาจากฉากหลังนะครับเส้นสายลายกระหนกต่างๆเนี่ยการออกแบบเหรียญเนี่ยทำออกมาได้สวยงามไร้ที่ติรายละเอียดคมชัดมากๆนะครับ พอสองกล้องแล้วเพื่อนๆจะเห็นกับ รายละเอียดเห็นไหมครับหน้าตาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะเห็นไหม จมูกโด่งๆตาคมชัดเป็นเม็ดนะครับ เส้นสายเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นงานหล่อฉีดนะครับนะ ทำออกมาได้ สวยงามมีมิติมากๆนะครับ นะ เป็น องค์ยืนนะครับประทับองค์ยืนนะถือกระบองอยู่ที่ด้านหน้านะครับ นี่ พลิกมาดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเขาจะเขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับมียันนะของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้ออกแบบแล้วก็วางไว้ด้านล่างจะเขียนว่าสมุทรสงคราม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเหรียญรุ่นนี้มีการ ยิงโค้ดหมายเลขนะครับนะชัดเจนนะ เล่นหาได้สบายใจครับ ผ่านไปสำหรับ เนื้อนวะ โลหะแก่ทองคำ องค์เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ จุดเด่นข้อที่สามเหรียญรุ่นนี้ทำออกมาทั้งหมดสองพิมพ์นะครับนั่นก็คือ หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ขนาดมาตรฐานสี่เซนติเมตรนะครับแล้วก็สองพิมพ์เล็กจะอยู่ที่ขนาด สองจุดเจ็ด เซนติเมตร เรียกกันว่า ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าคุณสุภาพสตรีนะครับแล้วก็ห้อยเหรียญเล็กนะครับนำไปเลี่ยมกรอบทองสวยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่อย่างเหรียญพิมพ์เนี้ย นี่คือเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับขนาดสี่เซนติเมตรเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับก็เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงก็ห้อยได้นะครับอย่างองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ สวยงามเลยเห็นไหมครับนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีการปัดเงานะครับเป็นบางส่วนเห็นไหม เพิ่มมิติแล้วก็ความสวยงามให้กับตัวเหรียญนะครับ เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ สวยมากๆนะ ด้านหลัง จุดเด่นข้อที่สี่เป็นที่ยอมรับเล่นหาสากล วัตถุมงคลของวัดจุฬามณีนะครับ องค์ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต้องบอกว่ามีการเล่นหานะครับ มีการซื้อขายเปลี่ยนมือนะครับ สากลนะ นะมีมูลค่านะครับ ยักษ์ของหลวงพ่ออิฐเนี่ยมีเหรียญรุ่นแรกที่ว่าเป็นเหรียญรุ่นพี่แล้วก็เปิดทางเอาไว้แล้วนะครับ ได้รับความนิยมนะก็คือเหรียญจำปีสี่ห้านะครับ ปัจจุบันเหรียญหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าที่สูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะเนื้ออย่างเนื้อทองแดงเนี่ยเริ่มต้นเล่นเนี่ยต้องมี เจ็ดแปดพัน บาทไปแล้วนะครับต่อเหรียญ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับที่มีการทำเหรียญหล่อพุทธศิลป์สวยงามแบบนี้นะครับ เชื่อว่าในอนาคตจะได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมแล้วนะนะครับ หลายๆเหรียญหลายๆเนื้อเนี่ยนะต้องบอกว่ามีมูลค่าสูงเนี่ย สามสี่ เท่าไปแล้วนะครับต่อเหรียญนะ อย่างเหรียญเนื้อเงินเหรียญนี้นะครับนะจะเช่ามาหลายเดือนก่อนนะครับในราคา ห้าพัน บาทนะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าฟิตมากๆนะราคาฟิตแล้วนะ ห้าพัน บาทต่อเหรียญเนี่ย ปัจจุบันไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีการประมูลเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่นะครับ ปิดประมูลกันไปที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปแล้วนะครับนะราคาประมูลเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ใช้อ้างอิงสำหรับราคาปัจจุบันได้เลยนะครับนะจุดเด่นข้อที่ห้า เก็บเป็นทรัพย์สินได้ ถือยาวๆได้แบบสบายใจนะเพื่อนๆที่เช่าเหรียญรุ่นนี้มานะครับไม่ว่าจะเช่ามาไว้นานแล้วหรือว่าถึงจะเข้าในตอนนี้นะครับต้องบอกว่าถือได้แบบสบายใจนะครับ เหรียญเนี่ยจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นไปตามระยะเวลานะครับ เห็นไหมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีสภาพคล่องที่สูงมากๆนะครับนะเมื่อเพื่อนๆเดือดร้อนนะครับอยากใช้เงินสดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แบบได้เลยนะครับนะต้องบอกว่าเป็นเหรียญวัตถุมงคลที่มีสภาพคล่องสูงมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงพ่ออิฏฐ์นะอ่าโอเคก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า จุดเด่นของเหรียญรุ่นนี้นะครับก่อนจะจากกันไปจะอยากให้ดู นะอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับนะ นอกจากจะมีเหรียญ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับเป็นเหรียญห้อยคอแล้วนะครับนะยังมี เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นแบบพระแบบบูชานะ อยากนำให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ อย่างองค์นี้นะ องค์นี้จะเป็น รูปหล่อลอยองค์นะครับเป็นพระบูชาซึ่งอยู่ในรุ่นเดียวกันนะเป็นรุ่นพุทธศิลป์นะครับขนาดอยู่ที่สามนิ้วนะครับ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะครับ เพื่อนๆจะเห็น งานนะครับรายละเอียดเส้นสายความคมชัดเห็นไหมความประณีตในการออกแบบนะครับ ทำออกมาได้สวยงามไร้ที่ติเลยนะครับ ดูด้านหลัง นะ พระบูชารุ่นนี้จะมีการรันหมายเลขเห็นไหมครับสร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับพุทธศิลป์มหามงคลรุ่นแรกพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์นี้เป็นเนื้อชนวนทำผิวซาตินแบบทองนะครับซาตินนอกนะ สูงขนาดสามนิ้วนะครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับ กล่องสีฟ้าสวยงามนะครับ เป็นพระขนาดบูชาสามนิ้วเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนทำผิวซาตินทองแดงนอกนะ เห็นไหมจะมีการรันหมายเลขนะครับอยู่บริเวณฐานชัดเจนนะครับ สร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ ให้ดูพร้อมกัน ให้ดูพร้อมๆกันทั้งสององค์นะครับจริงๆจะมีรุ่นนี้ทั้งหมดสามองค์นะอีกองค์หนึ่งน่ะมีเพื่อนสมาชิก แบ่งบูชาไปแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องของจ่าไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ